สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวาดหนุมานนะครับจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ อย่างแรกครับก็ผมก็จะวาดเส้นโค้งมาอย่างนี้นะครับ มองโค้งมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เริ่มวาดตรงส่วนปาก แบบนี้นะครับ นี่ครับก็จะได้ส่วนปากมาแล้วก็ ต่อเติมพวกเขี้ยวฟันเลยครับ แล้วก็วาดฟันนี้ลงมาครับ มีเสียงอะไรเข้ามาแทรกก็ขออภัยด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็วาด เอ้ยอย่าเข้ามาขัด นี่นะครับก็จะวาดตรงส่วนแถวแก้ม ส่วนแก้มนะครับ วาดส่วนแก้มอย่างนี้ ก็จะวาด ม้วนมาก็จะได้แบบนี้นะครับ กล้องนี้ นี่มันก็ได้แบบนี้ครับ นี่ชัดเลย
ถ้ามีก็มีนิ้วแล้วขออนุญาตขออภัย
หมาตัวไหนมันปาเข้ามาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมไปทำบุญให้มันครับ แล้วก็จะวาดส่วนตานะครับ มึงออกไปเคลียร์ดิป่ะเดี๋ยวกูจัดการนี่ฮะ
ไม่ เฮ้ย ออกมาครับ
นี่นะ ก็จะวาดอย่างนี้นะครับ ส่วนนี้ครับเป็นรอย ผมก็ไม่รู้ครับผมโยงมาจากสมุดลายไทยของเพื่อนนะครับ นี่ครับก็วาดตรงนี้ลงมาครับ นี่ครับ จะวาดหน้าเป็นส่วนมงกุฎครับ วันนี้ผมอิสลามก็ไม่เข้าใจนะเว้ย มันเข้าใจว่าทำไมต้องใส่กุฎ
ไม่รู้
ผมก็เป็นอิสลามเหมือนกันแหละ ลองปลาดีนะ
3 นาทีแล้ว
ลองป้าทีหนึ่งกูไม่ได้เพทีบ้านมึงไง
ถ้ามันบอกว่าใครแล้วใครจะให้เล่นบ้านมึง
เราก็ได้แบบนี้
ไม่ให้มันเข้ากล้องเหรอ
โอ้โหไงครับ
ดู
อำนาจอำนาจอำนาจ
ไอเด็กบ้า อยากกระทืบอันนั้นนะครับ
อย่าครับขอเสียงโหวตด้วยส้นตีนเลยนะครับ ครับ
ชาร์จโทรศัพท์ให้บังด้วยดิ
ฮะ
ชาร์จโทรศัพท์แล้วดูโทรศัพท์ให้บังด้วย
มันไม่มีที่ชาร์จ
นี่ชาร์จอยู่กู
โอเค
เฮ้ยเขาเสีย
อายุดมแค่ มีคนมาโปรดเสียงโปรโมทแล้ว
นี่นะ
แล้วไอ้นัชชาให้มึงนานด้วย
ถ้ามีเสียงอะไรแทรกมาขออภัยเป็นอย่างมากเลย
หนุมงหนุเมงหนุมาน
ถ่ายนี้มันจะโหดูลงยูทูบมันก็ไม่สวย
เออช่างมันเถอะขอได้อะไรแล้วกันล่ะ
มาว่าแทนกูไหมสัตว์
เออ
เขาอยู่ข้างหลังนะ
ต้นนะครับที่เราขยับ
ตอนนี้อยากได้ไลค์เยอะมาก อยากจะร้องไห้คราวก่อนได้แค่2ไลค์
ได้2ไลค์
หนุมาน ผู้มีรักเมเพชาโตมาชา หนุมาน
เฮีย
ขึ้นไป โอ้โห วันนี้ผม กินพื้นที่ไปเยอะมากกับการวาดรูปนี้
เสียใช่ไหมโอเค เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วแล้วใช่
อย่าเพิ่งเลย
ไป
ก็
ไปครับ